สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับผมได้ทำการแช่หัวพิมพ์ของ Epson L นะครับ210 นะตัวนี้มันหัวพิมพ์มันตันนะครับ ขั้นตอนการแกะหัวพิมพ์นะครับ รุ่นพวกนี้เนี่ยผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผมข้อควรระวังก็คือนะครับ เกี่ยวกับการพวกถอดสายแพรพวกนี้ครับต้องระวังนะครับตอนแกะเนาะแล้วก็สำคัญตอนใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมแช่หัวทิ้งไว้เนี่ยโดยใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ แช่หัวทิ้งไว้เนี่ยประมาณสัก วันหนึ่งนะครับ ผมประมาณเกือบ20 กว่าชั่วโมงนะครับเพราะหัวสีดำไม่ออกเลยนะครับ ตันมากนะครับ ผมก็เลยใช้น้ำยานะครับเนี่ยเสียบใส่หัวพิมพ์แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ วันนี้ตอนเช้าเนี่ยผมจะลองมาล้างดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอัดน้ำยาลงไปนะครับผม ดูจากเส้นน้ำหมึกนะครับเห็นไหมที่ออกมานะครับ มันเรียงกันนะครับเป็นน้ำนะครับ มาเรียงกันถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าออกมาเนี่ยเกือบ 100% แต่อาจไม่ 100% มากนะเพราะว่ามัน ถ้าดูจากตาเปล่านะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนานนะครับ ผม นี่นะครับ ข้อควรระวังตอนใส่กลับนะครับ ในหลายๆครั้งเนี่ยผมกำชับมากเลยนะครับ กับการถอนหัวพิมพ์ออกมาล้างเนาะเพราะว่าผมก็ยังมีพลาดเหมือนกันนะครับ พยายามนะครับตอนล้างเนี่ยนะฮะอย่าให้น้ำหมึกหรือน้ำยานะครับ มันไหลเข้าไปในช่องเสียบสายแพรนะครับ แต่ถ้ามันเข้าไปเราต้องเป่าให้แห้งนะครับ เป่าเสร็จอาจจะต้องพักทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ชัวร์นะครับ ว่าไม่ให้หัวพิมพ์มันชื้นนะครับ แล้วมันช็อตนะครับ ผมต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ ผมหลังจากที่เราถอดมาล้างแล้วนะครับ ผม สองนะครับ ตอนใส่กลับเข้าไปนะครับ ผม ตอนใส่กลับเข้าไปนะครับ ผม ลองหัวพิมพ์ไว้ก่อน ตอนใส่กลับเข้าไปนะครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับว่านะครับ ผม สายแพรตรงนี้ครับ ผมมันชื้นไหมมันเลอะไหมนะครับ สายมันหลุดไหมสายมัน เนี่ยสายมันลอกไหมมันหลุดไหมนะครับ ผมตรงนี้นะต้องดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก หลาย ๆ ท่านที่ถอดออกมานะครับ ส่วนมากใส่กลับเข้าไปแล้วหัวพิมพ์ช็อตหัวพิมพ์เปิดไม่ติดนะครับ ผมถ้าไม่ชำนาญนะครับ ผมแนะนำให้ยกหาช่างให้ช่างจัดการให้นะครับ เพราะว่าเวลาหัวพิมพ์มันช็อตนะครับ ตัวสายแพรนะครับ มันจะต่อตรงเข้ากับบอร์ดนะครับ เวลาช็อตเนี่ยตัวบอร์ดกับหัวพิมพ์เนี่ยมันมีโอกาสช็อตคู่กันนะครับ ผม ถ้าไม่ชำนาญนะครับ ยกให้ช่างจัดการให้ แต่ถ้าอยากจะลองทำเองก็ทำได้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับปลั๊กไฟต้องถอดออกทุกครั้งอย่าเสียบคาไว้นะครับ ผม เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเป่าให้แห้งนะครับ อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอา มาประกอบเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ผม หลังจากที่ผมเป่าหัวพิมพ์แห้งแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะใส่กลับนะครับ ผมเวลาใส่กลับก็อย่างที่ผมบอกอีกรอบนึงนะครับ เราเช็คพวกสายแพรพวกนี้ให้ดีนะครับ อย่าให้ชื้นนะครับ ผมหรืออย่าให้มัน สกปรกนะครับ ผม นะครับ ระวังสายเส้นนี้หลุดนะครับ ผมเนี่ยอย่าให้ชื้นนะครับ ผมเวลาใส่ขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ให้แบบ อย่าให้ปลายมันพับหรือปลายมันงอนะครับ ผมเราใส่ให้ดีนะครับ นี่ครับให้มันพอดีแบบนี้ครับผม ผมจะยึดน็อตลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนที่แบบต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยนะครับผม เราใส่พลาดหรือใส่ผิดเข้ามานะครับโอกาสบอร์ดช็อตเนี่ยสูงเลยนะครับผมโอกาสบอร์ดเสียบอร์ดพังได้สูงเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พวกเนี่ย ตัวล็อกนะครับผมเช็คน้ำหมึกในตลับด้วยนะครับว่ามันมีน้ำหมึกหรือเปล่านะ พวกนี้นะครับเราก็ใส่เข้าคืนนะครับ พอน้ำหมึกในตลับไม่มีทำให้ตัวหัวพิมพ์ไม่ออกด้วยนะครับเช็คด้วยนะครับผม แล้วก็ปิดฝาครอบนะครับผม ทุกขั้นตอนต้องระมัดระวังนะครับผม เดี๋ยวก็จะใส่อันนี้เข้าไปนะครับ ฝาครอบ ตัวยึดนะครับทำไมถึงใส่ตรงนี้นะครับเพราะถ้าใส่ตรงนี้มันจะไปกดตัวตลับไม่ให้เด้งขึ้นมานะครับพอตลับมันไม่เด้งขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ตัวอากาศนะครับไม่สามารถเข้าในตัวตลับได้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวน้ำหมึกใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมก็จะประกอบเข้าตัวเครื่องก่อนนะครับผม พอเราล้างแล้วนะครับเรามั่นใจว่า มันออกแน่นอนนะครับหัวไม่ตันแน่นอนนะครับผม ก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ สายแพรสแกนเนอร์อย่าให้พับนะครับเวลาใส่เข้าไปเนาะ ทุกอย่างนะครับเวลาเราประกอบกลับเข้าไปหรือใส่เข้าไปนะมันต้องมั่นใจนะครับว่าใช้ได้เนาะอย่าประมาณอย่าบอกว่าเอ้ย อาจจะมันอาจจะไม่ได้นะครับผมมันคือมันต้องใช้ได้เลยนะ เพราะพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ถ้าอาจจะเนี่ยมันจะพังนะครับผมมันต้องใช้ได้เลยนะถ้าเราประกอบเข้าไปต้องเช็คให้มั่นใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันใช้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันเวลาใส่กลับเข้าไปนะครับผมระวังตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะไปเกี่ยวสายแพรหลุดนะครับสายแพรตรงนี้ต้องระวังนะเวลาใส่กลับเข้าไปนะครับเอาตรงนี้นะครับ อ้อมไปด้านหลังสายแพรก่อนนะครับผม นะครับ เห็นไหม แล้วค่อยใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาบิดตรงนี้ฮะเห็นปะแล้วก็มายึดน็อตด้านข้างนะครับ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กนะครับผมต่อสาย USB เข้ากับคอมแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผม ขั้นตอนนี้แหละ สำคัญนะครับถ้าเราพลาดเนี่ยเครื่องอาจจะเปิดติดแป๊บหนึ่งแล้วดับไปเลยนะครับผมเนี่ยต้องระวังนะครับในคลิปหลายๆครั้งผมบอกในการถอดหัวพิมพ์เนี่ยถ้าไม่ชำนาญนะครับผมแนะนำให้ส่งช่างนะครับถ้าจะทำเองต้องทำใจไว้ก่อนว่าหัวพิมพ์เนี่ย มีโอกาสนะครับช็อตสูงนะครับผมตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอให้ไฟเขียวค้างนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ขั้นสูงในคอมพิวเตอร์1ครั้งนะครับเพื่อที่จะทำการชาร์จน้ำหมึกเข้าหัวพิมพ์นะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเราได้ทำการถอดออกมาล้างแล้วนะครับน้ำหมึกในหัวพิมพ์มันยังไม่มีนะครับเราต้อง warm เครื่องนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหมึกมันเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวเราให้ไฟเขียวหยุดนิ่งก่อนนะครับเครื่องถึงจะพร้อมใช้งานนะครับผม ครับตอนนี้เครื่องก็ทำการ warm เครื่องนะครับผมไฟเขียวค้างพร้อมใช้งานแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับผมโดยเราเข้าไปใน Device and Printer นะครับผม ผมจะสั่งล้างผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม นะครับ พอเข้ามาใน Device and Printer เนี่ยมันจะเจอเครื่องปริ้นเราแบบนี้เห็นไหมครับผมก็จะคลิกขวาที่เครื่องปริ้นนะครับผม นี่ครับแล้วก็เลือกคำว่า Printing Preference ดูที่เมาส์ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับคลิกเข้าไปครับผม จากนั้นก็มาการบำรุงรักษานะครับตรงนี้นะครับผมแล้วผมจะมาตรงฟันเฟืองนะครับล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับแบบนี้นะการล้างหัวพิมพ์นะครับผมไม่แนะนำให้ล้างติดต่อกันเกิน2ครั้งนะครับเพราะว่า น้ำหมึกมันจะจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทันนะครับให้เราล้าง1ครั้งนะครับถ้ายังไม่ออกนะครับก็สามารถล้างอีก1ครั้งได้นะครับ ถ้ายังไม่ออกอีกอาจจะต้องทิ้งไว้สัก 1-2 ชั่วโมงแล้วล้างใหม่ถ้ายังไม่หายก็ต้องยกหาช่างนะครับผมจากนั้นผมจะกดถัดไปนะครับ ตรงนี้เช็คด้วยนะครับว่าตรงที่เปิดน้ำหมึกอ่ะมันเปิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมถ้าตรงนี้ไม่เปิดขึ้นเดี๋ยวมัน ล้างหมึกมันจะดูดน้ำหมึกไปไม่ได้นะครับจากนั้นกดถัดไปนะครับผมแล้วก็เริ่มนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับประมาณ 4-5 นาทีนะครับผม การล้างแบบขั้นสูงนะครับเราต้องเติมหมึกเข้าไปในแท้งด้วยนะครับต้องดูว่าหมึกมีปริมาณที่เยอะหรือเปล่านะครับผมถ้าหมึกน้อยเนี่ยมันจะทำให้หมึกแห้งได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะล้างแบบขั้นสูงนะครับก็ราวประมาณสัก 4-5 นาทีกระดาษผมจะใส่ไว้นะเพื่อทำการ test นะครับหลังจากเครื่องล้างเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา test อีกทีนึงนะครับแล้วก็มาดูกันว่า หลังจากที่เราถอดหัวพิมพ์ออกมาแช่ข้างนอกแล้วเนี่ยหัวพิมพ์มันจะใช้ได้ไหมนะครับผม หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะดีขึ้นไหมนะครับแต่ผมมองว่านะครับโอกาสหัวพิมพ์ใช้ได้ 100% มันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะแต่ผมบอกว่า น่าจะใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าหัวพิมพ์มันไม่ได้ใช้งานนานแล้วก็ หมึกมันแห้งมากนะครับมันไม่ออกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันหลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ไว้นะครับ24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะ ดีขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วลูกค้าจะโอเคหรือเปล่านะครับผมอันนี้เราก็มาเป็นเช็คดูนะครับหลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงไปแล้วนะครับผม เช็คออกมานะครับ หัวพิมพ์ก็ขาดนิดหน่อยนะครับผมไม่ 100% อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับแต่ตรงนี้นะลูกค้าน่าจะรับได้เพราะว่าเขาเอาไว้ปริ้นใบงานให้ลูกนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคุยกับลูกค้าอีกทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหัวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือออกมาดูนะครับว่าถ้าปริ้นตัวหนังสือออกมาเนี่ย มันจะอ่านออกแล้วก็มันจะเป็นเส้นมากไหมนะครับผม ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับเวลาลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อมนะครับผมบางอย่างนะครับที่จะ save ค่าใช้จ่ายได้นะครับก็ประหยัดไปก่อนนะครับช่วงนี้เนาะ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่านะครับมันไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับผม อย่างเราปริ้นตัวหนังสือออกมานะครับผมเห็นไหม นะครับ อ่านออกนะครับมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากเพราะเส้นมันแค่ขาดแค่นิดเดียวเห็นไหมครับผมแทบจะมองไม่ออกเลยครับว่าเป็นเส้น นะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับถ้าลูกค้าโอเคก็ โอเคถ้าลูกค้าไม่โอเคอาจจะต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมก็จะมีเส้นนิดๆเห็นไหมครับแต่แค่ปริ้นใบงานลูกปริ้นเอกสารให้ลูกเรียนเนี่ยผมมองว่าโอเคนะครับผม นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ